สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะ อยู่กับแนนนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้จะพาชม โตโยต้า altis นะคะแต่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ สีบรอนซ์เงินนะคะเป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะคะขายดีอันดับต้นๆเลยนะคะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยยี่ห้อไหนเนี่ยคะสีบรอนซ์เงินบอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะแล้วสำหรับ โตโยต้า altis เนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะพี่ๆค่ะรถหน่วยงานปลดระวางนะคะบอกเลยว่าข้อดีเนี่ยเยอะมากนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางค่ะพี่ๆค่ะก็เข้าศูนย์นะคะ เช็คระยะตามรอบนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะของเขานะคะ ตามแบบว่ากำหนดกิโลหรือว่ากำหนดแบบ ระยะ 6 เดือนอย่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพาชมกันเลยนะใครสนใจคันไหนยี่ห้อใครสนใจขออภัยค่ะพี่ๆค่ะใครสนใจคันไหนนะคะก็แคปหน้าจอนะคะมาหาแนนได้เลยนะคะ add ไลน์มาได้เลยนะเป็น narawan นะคะ _nan นะคะพี่ๆจ๋ามีให้เลือกมากกว่า 60 คันนะคะ โตโยต้า altis บอกเลยว่ามีเยอะมากนะคะ แต่จะไม่ได้มีแค่สีบรอนซ์เงินนะคะก็มีหลายๆสีเลยสีขาวสีดำก็มีเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆจ๋าหากท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะออเดอร์รถนะคะสามารถทำได้นะคะแจ้งแนนเข้ามาได้เลยนะคะว่าอยากได้รถยี่ห้อนี้เลขไมล์เท่านี้นะคะสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะพี่ๆคะจัดไฟแนนซ์นะคะมีในส่วนของอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะมีสถาบันการเงินรองรับมากกว่า10ธนาคารนะใครที่สนใจรุ่นไหนยี่ห้อไหนเล็งยี่ห้อไหนอยู่นะคะติดต่อหาแนนได้เลยเบอร์โทร 0929714647 นะคะแล้วก็ไม่ได้แค่ขายรถอย่างเดียวค่ะพี่ๆคะรับเทิร์นรถด้วยนะคะท่านใดนะคะที่มีรถนะคะคันเก่าอยากนำมาเทิร์นรถคันใหม่ไปใช้งานนะคะสามารถทำได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดค่ะพี่ๆคะสามารถออกรถได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดค่ะพี่ๆคะ มีไฟแนนซ์นะคะลงพื้นที่เข้าไปเซ็นเอกสารเก็บเอกสารให้พี่ๆถึงบ้านเลยนะคะแล้วก็ พออนุมัติแล้วเนี่ยก็จะส่งรถสไลด์ให้นะคะใครซื้อกับแนนวันนี้แนนส่งรถสไลด์ให้ฟรีเลยนะคะ อ่ะ อยากได้แบบไหนลองมาคุยรายละเอียดกันได้ถ้าไม่เกิดการสนทนาเนี่ยคะก็จะไม่ได้รถไปใช้งานเนี่ยรถของเราเนี่ยพี่ๆจ๋าคัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆนะบอกเลยว่ารถของเรานะคัดเกรด A ค่ะพี่ๆนะรถคัดเกรด A รถเข้ามาใหม่เนี่ยบอกเลยว่าร่องรอยเนี่ยการเฉี่ยวเนี่ยมีแค่นิดๆหน่อยๆเองนะเป็นร่องรอยเฉียวๆขูดๆนิดเดียวเนี่ยมีแค่นั้นเลยที่เยอะที่สุดนะคะอย่างแบบว่า เข้ามาแบบใหม่กริบเลยไม่ต้องทำอะไรแบบเพิ่มเติมเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันจะมีรอยข่วนขนแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ แนนจะเก็บรายละเอียดตรงนั้นให้กับพี่ๆก่อนนะคะ เก็บรายละเอียดพี่ๆไม่ต้องเอาไปทำเองนะคะ เดี๋ยวแนนเก็บรายละเอียดให้ครบเลยนะ อ่ะพาชมคันแรกค่ะพี่ๆคะ Toyota Altis 1.6G ได้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่ ตรงนี้นะคะพี่ๆมีโฉมหน้าเก่าด้วยเดี๋ยวพาชมกัน คันนี้ได้เป็นโฉมหน้าใหม่ค่ะพี่ๆคะ 1.6G นะ ได้เป็นปี 2020 นะคะ เลขไมล์อยู่ 110,000 ราคา 489,000 บาทนะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะนี่ ใครอยากได้ไว้ใช้งานนะคะหรือว่าจะวิ่งในส่วนของขับ Grab ขับ Bolt นะคะก็สามารถนำรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่อึดถึกทนนะคะช่วงล่างขับสบายนะคะขับนิ่มเลยนะคะ ผู้โดยสารเนี่ยก็ไม่บ่นเหมือนกับ รถแท็กซี่คันเก่านะแต่รถของเราเนี่ยพี่ๆไม่มีรถแท็กซี่นะคะแล้วก็รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากรอไม้แน่นอน หากตรวจพบเจอนะคะพี่ๆนำรถมาคืนเงินจำนวน คือนำรถมาคืนนะคะแล้วก็คืนเงินเต็มจำนวนได้เลยขออภัยนะคะพี่ๆอ่ะคันที่2นะคะก็ได้เป็นตัว 1.6G เช่นเดียวกันเลยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นปี 2020 แล้วเรียบร้อย สนใจรายละเอียดคันนี้ค่ะพี่ๆคะแคปหน้าจอทักแชทมาหาแนนได้เลยนะคะจริงๆมีให้เลือกเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็คันต่อไปค่ะพี่ๆ 1.6G เช่นเดียวกันค่ะ ปี 2020 นะ หรือว่าใครที่อยากจะได้รุ่น เบาะที่เป็น two-tone ปัดหน้าเงา ขออภัยค่ะพี่ๆเบาะที่เป็นสี two-tone นะคะ ที่เป็นสีครีมนะ ที่เป็นสีครีมตัดด้วยสีเทานะคะแจ้งแนนได้นะ ปี 2019 นะคะพี่ๆยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวแนนส่งรูปรถนะคะใน ส่งรูปรถมีทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องเลขไมล์มีให้พี่ๆเนี่ยครบเลยนะคะ บอกเลยว่าได้ของเราไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องระบบเช็คแบตเตอรี่เช็คเบรกนะคะ แล้วก็เช็คช่วงล่างเนี่ย ก็โดยพี่ๆไทยพัฒน์นะ ช่างพี่ๆไทยพัฒน์ทำให้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ๆก่อนลูกค้าได้รับรถเนี่ยแนนทำการเช็คนะคะ โดยทีมงานไทยพัฒน์นะคะ เช็คในส่วนของน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ส่วนยางนะ ยางก็เช็คให้นะคะ แบบสมมุติปีใหม่แต่ยางเสื่อมสภาพแนนก็เปลี่ยนเส้นใหม่ให้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยพี่ๆได้รถไปเดินทางไกลได้เลยนะคะอ่ะพาชมคันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นตัว 1.6G เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะคะคันนี้ก็ปี 2019 ค่ะพี่ๆอ่ะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะ two-tone นะคะคันนี้ได้เบาะ two-tone อยากดูรูปเพิ่มเติมค่ะพี่ๆคะสามารถ add ไลน์มาหาแนนได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อแนนมาได้เลย หรือว่าพี่ๆอยากจะเข้ามาดูรถคันจริง สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ คันต่อไปค่ะพี่ๆคะ 1.6G เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะคะ คันนี้ได้ปี 2020 ค่ะ ใครสนใจนะรายละเอียดเพิ่มเติมแคปหน้าจอทัก inbox มาได้เลยนะ คันต่อไปค่ะพี่ๆคะคันนี้ได้เป็นตัวโฉมเก่าเนี่ยค่ะโฉมเก่าตัวนี้ได้เป็นตัว 1.6 นะคะตัวนี้ได้เป็นตัว 1.6e เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะ หน้าเนี่ยเหมือนกันมากนะคะพี่ๆแต่บอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ได้แพ้คันเก่าแน่นอนอ่ะคันนี้ 1.6G ค่ะพี่ๆนะ 1.6G มาพร้อมกับล้อแม็กเราเรียบร้อยนะล้อแม็กเป็น two-tone แบบว่า ปัดหน้าเงาเนี่ยค่ะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้มี 2 คันนะคะ 1.6G นะราคาโคตรดีกับพี่ๆ379,000นะ แล้วก็มีเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้นะคะก็มีเริ่มอยู่ที่ 339,000 นะคะ ใครสนใจฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะ อ่ะ จริงๆ สีเทาไอ้สีบรอนซ์เงินเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะคะพี่ๆมีเยอะมากนะคะ เดี๋ยวพาชมเลยดีกว่าเนี่ย อ่ะ คันนี้เนี่ยคะก็ เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่เนี่ยนะคะ คันนี้เป็นปี 2020 ค่ะ 429,000 ค่ะพี่ๆคันนี้ 429,000 นะคะบอกเลยว่าได้ Altis ไปใช้งานเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่อึดถึกทนนะคะ maintenance ตรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ค่าบริการอะไรต่างๆนะคะบอกเลยว่าถูกนะคะ ถูกมากๆ แล้วก็มีศูนย์บริการเนี่ยเยอะด้วยนะ มีมากกว่า 300 กว่าแห่งแน่นอนนะคะพี่ๆไม่ต่ำกว่านั้นแน่นอนนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ มีสมมุติพี่ๆเดินทางต่างจังหวัด รถเกิดเป็นอะไรขึ้นมานะคะ ก็สามารถเข้าศูนย์บริการได้เลยนะคะ ของเรา คันต่อไปค่ะพี่ๆคะ271 นะคะ ก็เป็น 1.6 G เช่นเดียวกันได้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะก็ขออนุญาตดูราคาสักนิดนึงนะคะเพราะรถเนี่ยเยอะมากราคาค่อนข้างที่จะไล่ๆกัน คันนี้ปี 2020 นะ ราคา 479,000 นะ 479,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะ ลองติดต่อแนนเข้ามานะคะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะก็สามารถพูดคุยกันได้ค่ะพี่ๆขานะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นตัวโฉมหน้าใหม่สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะพี่ๆจ๋าฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะ ใครที่อยากได้อยากดูรถ อยากเข้ามาดูรถคันจริง สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ๆคะน้ำเสียงเนี่ยอาจจะเสียงดังหรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะเดี๋ยววันอื่นนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่บอกเลยว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีให้เลือกมากกว่า 500 คันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถ กระบะนะกระบะมีทั้งแคบมีทั้ง4ประตูตัวเตี้ยตัวสูงมีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ รถครอบครัวนะคะ รถครอบครัว5ที่นั่ง รถครอบครัว7ที่นั่ง แล้วก็มีรถ แฮชแบ็ก5ประตูนะคะแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยเป็นรุ่นอีโคคาร์นะอีโคคาร์ขนาดเล็กนะมีให้เลือกเยอะเลยนี่ ขออนุญาตให้ดูนะคะนี่มีเยอะมากมีแม้กระทั่งรถตู้นะพี่ๆเห็นไหมว่ามองไปท้ายๆเลยจะเห็นรถตู้อยู่นะแถวแถวตัวพีนะนี่รถตู้มีเยอะเลยค่ะพี่ๆขานะ ใครอยากได้ไว้ใช้งานนะคะ โตโยต้า Altis นะคะมีให้เลือกเยอะนะ ถ้าอยากจะดูนะคะก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อแนนเข้ามาได้เลย ขออนุญาตทิ้งท้ายเบอร์โทรนะเบอร์โทร 0929714647 นะ หรือว่าจะขึ้นอยู่นะ ตลอดคลิปเลยนะคะ ตลอดคลิปเลยด้านล่างซ้ายมือของพี่ๆนะคะ สามารถกดโทรมาได้เลยนะยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แนนด้วยนะ แล้วก็วันอื่นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆจ๋าสวัสดีค่ะ